สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ พี่น้องคะถ้า FC ท่านไหนนะคะ อยากได้ห้างวีนะคะ พี่น้องคะสามารถแอดไลน์มาได้ที่หน้ารูปโปรไฟล์ด้านบนได้เลยนะคะ พี่น้อง ID ไลน์ใจเองนะคะไลน์ส่วนตัวนะคะ พี่น้องคะ ห้างเข้าดีทุกวันนะคะ พี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เรามาดูวันที่ 5 สิงหาคมก่อนนะคะ พี่น้องวันศุกร์เข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 5 นะคะ พี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า 8 และ 7 เด่นรอบบ่าย 3 และ 2 นะคะ พี่น้อง รอบเช้าบนมา 2 2 5 นะคะ พี่น้อง ล่าง 03 นะคะ พี่น้องมาเข้า 2 ของรอบบ่ายนะคะ FC ทุกท่านถ้าวิ่งรูด 4 ตัวก็น่าจะเข้านะคะ พี่น้อง 25 ก็มาอยู่รอบบ่ายเนาะค่ะเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ รอบบ่ายนะคะ บน 3 และ 2 นะคะ จะให้เด่น 3 และ 2 นะคะ พี่น้องว่าผิดบนมา 921 ล่าง 99 นะคะ เข้าเด่น 2 ค่ะพี่น้องค่ะเข้าคู่ 21 นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ พี่น้องค่ะลืมปิดเน็ตอีกแล้วค่ะ พี่น้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ เราไปต่อวันที่ 8 ต่อเลยค่ะ พี่น้องค่ะวันที่ 8 นะคะ พี่น้องค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 1 และ 0 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้องค่ะ1นะคะ 12 19 18 15 13 10 นะคะ 0 ค่ะ 02 09 08 05 03 04 นะคะ ต่อรอบบ่ายค่ะพี่น้องค่ะรอบบ่ายนะคะ เด่นอยู่ที่ 9 และ 8 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 9 นะคะ 91 90 98 92 97ค่ะพี่น้อง8นะคะ87 82 81 80 86 84นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะคู่ตัวเด่น4ตัวนี้นะคะใจจะจับตัดทอนลงให้นะคะใครชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะทุกคู่ที่ FC ทุกท่านเลือกนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้อง ไปกลับทุกคู่นะคะ1นะคะพี่น้องคะ19ค่ะ18ค่ะ10ค่ะ0นะคะ09 08นะคะพี่น้องคะ02ใจก็ชอบเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะ9นะคะ91ค่ะ90 98นะคะพี่น้อง8ค่ะ82 81นะคะทำไม FC จะข้องใจนะคะว่าทำไมใจถึงเอามาหลายคู่นะคะมันตามสูตรนะคะพี่น้องความน่าจะเป็นของหวยที่ออกเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องคะก็แล้วแต่ชอบนะคะที่ใจจับตัดทอนลงให้ก็คือ เลขเด่น4ตัวนี้4คู่นี้นะคะ4ตัวนะคะจับออกมาได้ประมาณ6คู่นะคะแต่ใจเพิ่มให้1คู่ก็คือ เป็น7คู่นะคะพี่น้องคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องคะก็คือเลข2และเลข7นะคะพี่น้องเลข2และเลข7นะคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องพิจารณาดูได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ